สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนนวมินทร์ท่าสะอ้านนะคะ บริเวณนี้จะเป็นแหล่งชุมชนแห่งใหม่นะคะ ร้านอาหารมากมายนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโลตัสนะคะ ก็ให้เราได้จับจ่ายซื้อของกันนะคะ แล้วก็จะมีชุมชนต่างๆ บริเวณนี้ มีทั้งร้านขายยา ร้านทำฟัน ร้านอาหารนะคะ และใกล้ๆนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นถนนเล็กๆเข้าไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปสู่โครงการบ้านดาราค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ สไตล์แบบทาวน์โฮมน่าอยู่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ และเมื่อเราเข้าซอยมานะคะ ไม่ถึง 50 เมตรค่ะ ด้านขวามือเราจะเห็นป้ายของโครงการบ้านดาถึงแล้วค่ะ โครงการบ้านดาราค่ะ บ้านดารานะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 33 ตารางวา 2 ชั้น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ มี 1 ห้องรับแขก 4 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวสากลค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ จอดรถได้ 2 คันเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ จอดรถได้ 2 คันเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าท่านจองภายในเดือนมิถุนายน 2566 นี้นะคะ เราจะแถมวงจรปิดและแสงสว่างรอบบ้านควบคุมระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ แอร์ 1 ตัวแล้วก็ตู้เย็น 1 ตู้เลยค่ะ และโครงการนี้ไม่ได้มีแต่ป้ายนะคะ เราสร้างไปแล้วถึง 80% ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ 80% แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ เราต้องเห็นก่อนซื้อนะคะ และถนนสาธารณะสายนี้นะคะ ต่อไปก็จะปรับปรุงเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ มีอาคารพาณิชย์ด้านหน้า หลังจากนั้นก็เป็นถนนใหญ่เลยค่ะ ที่เราเห็นโลตัสเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นใกล้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าในกลางคืนนะคะ เสียงเงียบสงบค่ะ เพราะว่ามันได้รับการดูดซับเสียงจากตึกด้านหน้าไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะอยู่อย่างสะดวกสบายและไม่พลุกพล่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเขาก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ เราจะจอดรถได้ 2 คันอย่างสบายๆเลยนะคะ ส่วนด้านบริเวณนี้นะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ มีฝ้าหลุมด้วยนะคะ เป็นโครงการเดียวนะคะ ที่เราถ่ายให้เห็นถึงความแข็งแรงด้านในนะคะ ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จจนสร้างเสร็จนะคะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นชั้น 2 นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำใต้บันไดนะคะ ส่วนด้านขวามือนี้เป็นห้องครัวนะคะ เรามาดูด้านหลังที่เป็นบริเวณของห้องซักล้างกันนะคะ โอ้กว้างมากเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณของห้องซักล้างค่ะ และท่านสามารถดัดแปลงให้เป็นครัวไทยได้ด้วยนะคะ บริเวณผนังบ้านนะคะ จะไม่ติดกับบ้านหลังอื่นนะคะ ยาวตลอดแนวทั้งซ้ายทั้งขวาของบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่มีผนังร่วมกับใครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องแล้วนะคะ เราจะเดินไปที่ห้องนอนส่วนหน้านะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้านในด้วยค่ะ ห้องน้ำปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ หน้าต่างของห้องนอนจะเห็นบริเวณด้านล่างของบ้านด้วยนะคะ ด้านหลังกันนะคะ ไปเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นห้องนอนด้านหลังนะคะ ทุกห้องจะมีห้องน้ำส่วนตัวหมดเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านหลังด้วยค่ะ ห้องด้านหลังนี้จะมีระเบียงส่วนตัวนะคะ เท่ากับด้านบนนี้นะคะ จะมีถึง 3 ห้องนอนเลยค่ะ และทุกห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ บริเวณนี้เป็นโถงตรงบันไดนะคะ ให้แสงสว่างเข้ามาในบ้านนะคะ เพื่อให้เราได้ประหยัดไฟค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกหลังหนึ่งนะคะ เรามีทั้งหมด 3 หลังนะคะ แล้วทั้ง 3 หลังนะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวของใครของมันค่ะ ไม่มีผนังติดกันนะคะ เพื่อความสะดวกต่อไปในอนาคตนะคะ เรามีบ้านที่ผนังไม่ได้ติดกับใครนะคะ ก็สะดวกในการจะ เพิ่มเติมหรือจะต่อเติมอะไรต่างๆนะคะ เราก็ไม่ต้อง กังวลถึงข้างบ้านนะคะ ว่าเราจะมีผนังร่วมเขาได้ทำเสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นช่องการเก็บรองเท้าลานจอดรถของเรานะคะ เป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์ใครจะดัดแปลงเป็นเก็บรองเท้าหรือยังไงก็ได้นะคะ พื้นค่ะ เราทำเป็นพื้นคอนกรีตอย่างดีนะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ดูตัวโครงสร้างนะคะ ทั้งเสา ความหนานะคะของผนังทุกอย่างคือเราใส่ใจถึงความแข็งแรง ความคงทนให้ท่านอยู่ได้ยาวๆ อยู่ได้นานๆ เป็นบ้านที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ หลังนี้เป็นหลังริมสุดนะคะ ใครมาจองก่อนก็ได้ก่อนนะคะ บรรยากาศแล้วก็ลมถ่ายเทดีมากๆเลยค่ะ ตอนที่วังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ค่ะ และติดกันนะคะ บริเวณด้านขวามือนี้ก็เป็นทาวน์เฮาส์ชุดเดียวกันกับของโครงการเรานะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่อีกหนึ่งหลังเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ 100% นะคะ อยากจะอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ ก็สามารถจับจองทาวน์เฮาส์บริเวณนี้ได้นะคะ แล้วอย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ 0996141425 ค่ะ